โอ้โห โอ้
อืมฮ่า
โอ้โหโอ้โหเออ เออโอ้ย โอ้ยเอ้ยพวกนายรอฉันด้วยเออ เออ
อืมอืม อืม เอาล่ะ ฉันอยากจะแปลงโฉมมันมาโดยตลอด ฮ่าฮ่าฮ่า ฮิฮิฮิ ฮะฮะ
อืม เออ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  โอ้ ใช่ อืม อืม ฉันไม่ต้องการของเก่าๆนี่ เออ เออเออ โอ้ เออ
อืม ฮ่า อืม อืม
เออ โอ้ เออเออ เออ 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 เออเนี่ย เออ โอ้ย เออ อ่า นี่เออ อืมโอ้ยเออเออเออ เออ
อืม ตอนนี้บ้านฉัน perfect แล้ว
เออ เออ ได้เวลาพักผ่อนสักที เออ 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 เออเอ้ยโอ้เออ เออ เอ้ยเออ เอ้าเอ้ยเอ้ยเอ้ยเออเฮ้ยไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามือฉันจะไปติดกับท่อนไม้ไร้ประโยชน์นี่นะเอ้ย เออเออ อ้าวเออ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 โอ้ย เออเออ เออ เอ้ย เอ้ยตายสิ เอ้ย เออ ไม่ได้เรื่องเลยฉัน
ไม่ใช่เลย
ดูลิซ่ากับพี่โร่สิ พวกเขาทำเสร็จแล้วส่วนฉันยังต่อตะปูสักตัวไม่ได้เลย
นายมีความสามารถอื่นนายเป็นพ่อครัวที่ดี
มันไม่มีประโยชน์นะฉันไม่มีบ้านนะ ฉันไม่มีครัวให้ทำอาหาร และไม่มีหลังคาคลุมหัวด้วยซ้ำอ่ะ เออ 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 เออ
เดี๋ยวกลับมานะ
เออ เอออ๋อเออ
หลีกทางซะ เฮ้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 
เออ เออ เฮ้ย เออ อืมอ่า เออโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออ เออ
เฮ้
เออ เออโอ้ เออ เออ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  โอ้ อืม อืม เอ๊ เอ๊ะหัวขึ้นมาสิดูนี่
อืมฮะ
โอ้
เฮ้ยเอ๊ะ
เออ ฉันฉันแปลงโฉมมันได้ เอ๊ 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 อ่า เอ๊ เอ๊
หืมอ่ะ ฮะ
เอ๊ อืมอ๋ออืมอร่อยจังเลย เออเดี๋ยวก่อนนะ ไม่นะหยุดก่อน เฮ้ยตายสิโอ้โห บ้าบาจริง เออ เออเออ เออ มันอยู่ไหน เออนี่ไง เออ เอออืมอ๋อฉันอาจจะใช้มันสร้างความสนุกได้ เฮ้ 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 เอ๊ะ เสียงอะไรน่ะ จะหยุดเมื่อไหร่ เอ้ยไปหาต้นตอกัน ฉันรักที่นี่ <laughs> เฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้
ฮึม
ไปซะฉันเพิ่งได้ผ่อนคลายเอง เอ้ยโอ้งั้นเดี๋ยวเพิ่มความอบอุ่นให้ โอ้ย <laughs> นั่นนายผ่อนคลายแล้วเหรอ ฮะ ฮะ โอ้ เอ๊ะ มาบินกัน เอ้ยโอ้ย เออ เออดูเหมือนฉันจะเหวี่ยงแรงไปหน่อยเนี่ย โลกหมุนไม่หยุดเลยเอ้ยเอ้ยเออฉันติด ช่วยด้วยใครก็ได้ เอ้ยปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้ กลับไปกัน เฮ้ย เยี่ยมเขากลัวจนหนีไปแล้ว อะไรนะ บ้านเราล่ะเอาแล้วบ้านเราหายไปไหน
ดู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 
ไปกันไปเอาบ้านของเรากลับมา
เอ้ย อ่า ดีขึ้นเยอะถึงมันจะเป็นกองขยะก็เถอะ หืม
เฮ้ยขยะพวกนี้เป็นของเรา
อืม เย้ เย้ อืมอืม
โอ้ไหนเอ้ย ลงไปบนหมอนเลย
อืม อืมอีอะไรเนี่ย เออเออโอ้ยไอ้ตายสิโอ้ เลอะเลอะเทอะสุดๆเลย
<laughs> นายมีความสุขดีไหม
นายทำแบบนี้ทำไม
เอาบ้านฉันคืนมา
เฮ้ยฮะ หยาบคายแบบนี้ไม่ให้หรอก โอ้อย่าทำนะ
บาย
เออเออ
เย้
เออเกิด อะไรขึ้นน่ะเออ
ลาก่อนเจ้าโง่ โอ้ย
เยี่ยมเลยแต่ว่างหนึ่งทีแฮะ จะมีแขกมาไหมนะ
โอ้ย
ฮะ
เออ
อยู่ดีๆก็มาเฉยเลย
เออ
เย้
ฮะ
มาเริ่มกินกัน
ปล่อยฉันไป
เอ๊ะ
เอ้ย
อ๋อมเอ๊ะ
เอาเถอะกินก็ได้
หืม นั่นมันเกือบไปแล้ว เฮ้ย
เออโอ้โห เออ โอ้
เล่นเกมอะไรอยู่น่ะ เอ้ยเอ้ย เออ
ถอยไป
เอ้ยเอ้ย เอออุ๊ย
อุ๊ย
เอออะไรเนี่ย โอ้โอ้ เออเออ มันจบหรือยังเออ
ใช่ ถอยไปได้แล้ว
เออเออ
โอ้โอ
เออ เออได้ ได้ไอเดียแล้ว เออ เออเออเออ เออ
อู้
เออโอ้อุ๊บ เออ
ให้ตายสิ นี่
โอ้
ใช้ชีวิตและเรียนรู้
เออ โอ้ อุ้ย
เฮ้เอ๊ะทาดา
โอ้ เอ้ยเอ้ยไม่ยุติธรรมเลย เออผมหิวแล้ว
อืม ดูสิ นี่เอาไป
เออ เออ
อืมอืมอืม
เออโอ้โอ้เธอเปลี่ยนเป็นสีม่วงเออ
ว้าย
<laughs> ใจเย็นผมจัดการเอง วู้ฮู้มีแต่คนที่แกร่งที่สุดเท่านั้นที่จะรอด นี่กฎธรรมชาติโอ้ เออ
ใช่คุณแกร่งที่สุด
เออ อืม งำงำ เม เอ้ย
ว้าว อร่อยสินะ
เอ้ย ผมจะออกไปล่า
งั้นขอให้โชคดีนะ
อืม เออเออเออทำไมมันยากนักเนี่ย โอ้แย่แล้ว ว้าว
อ่า อืม อืม ชีวิตดีจังโอ้ อุ๊ย เออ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 อ้าเออเออ เออ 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 หิวแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ โอ้ย
ฮิโร่คุณโอเคไหม
ไม่ค่อยอ่ะ โอ้ยโอ้ยเออ ผมทนไม่ไหวแล้ว
โอ้โอ้
โอ้โอ้
โอ้
โอ้ยโอ้โอ้ลิซ่า
พ่อคะ
อืมอาหาร
อ้าวนี่
เฮ้ย เฮ้ยช่วยด้วย รีบเข้าไปในรถเร็ว
เฮ้ยอย่าลืมพ่อสิอืดอืดอืด
ประตูเร็ว เดวิด
เออ
โอ้ย
เออเออเย้
โอ้ย เออเออเออ โอ้แหม
ฮะ เออเออ เออ
หืม
ว้าวเขาหล่อจังเลย ไงคะ ฉันลิซ่าค่ะ
ไม่สนหรอก
ฮะ แหมแหม ถึงเวลาออกโรงเฮ้ ช่วยด้วยช่วยด้วย อืม
อืม
ฉันจะจมแล้วอืม
โอ้ยโอ้ย เออ เออ เออ
เออปล่อยฉันนะ
เออ
เขาช่างสมบูรณ์แบบ ฉันมีแผนแล้วเฮ้เฮ้ เอ๊ะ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  เอ๊ะ เอ๊ะ เอ้า ฮ่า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  ว้าฮ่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 า
วันนี้ต้องเป็นวันที่ดีแน่โอ้ยจะจมแล้วช่วยด้วย โอ้โห เออ เออ เออ
อโลฮา
ไอ้ เออ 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 เกิดอะไรขึ้นน่ะ ฉันอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ย
เอ๊ะตาดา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 
เอ๊ะ
ตาดาอืมอืม อ่า
เออ
เรือล่มน่ะ แต่เรารอดมาได้
เออ ฮะ
มีแค่เราเท่านั้นในสวรรค์เขตร้อนนี่
เออ
นี่
อืม
หืม ฮะ
เฮ้ย
เป็นไงบ้าง
เฮ้ย
เอ๊ะ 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 เอ๊ะเอ๊ะ อืม เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ อืม อืม เอ๊ะ นี่คือบ้านใหม่ของเรา
งั้นงั้นน่ะ อืมโอ้ โอ้ อืม
ฮะ เขาหิวแน่เลย เฮ้เอ๊ะฮ่าฮ่าเยี่ยม เฮ้ อืม เฮ้ ฮะโอ้ย อืม อืม ฉันรู้ว่ามันจะต้องได้ผล อืมอืมเอ๊ะ อืมอืม ฮะฮะ ฮ่า
อืม
ฉันทำนี้มาให้คุณ
อี ผมเกลียดปลา เฮ้ยโอ้ เออสัตว์ประหลาด
คุณจะไปไหนนะ มันน่ารักออก
เร็วเข้าเร็วเข้าโอ้ยเออ เอออะไรน่ะ ฉันรอดแล้ว
หืม
เฮ้
หยุดนะ
บาย
ฮะ มีเรือแค่ลำเดียว ฉันต้องอยู่ที่นี่คนเดียว ตลอดกาล ดอกไม้ไฟสวยดีนี่
เอ้าคุณเป็นอะไรไหม เออ
ภาพลวงตาสินะ
ผมเห็นสัญญาณของคุณน่ะ
เอออืมฮะ
อืม เออ
เอ๊ะ ฉันดีขึ้นแล้วค่ะ
โอ้คุณคือราชินีของผม แต่งงานกับผมไหม
ค่ะ
เออ อืมว้า โอ้ โอ้โอ้ตายแล้ว เออตือ อืดอืดเออต้องเตือนทุกคนสุภาพสตรีและสุภาพบุรุษ เรากำลังจะพุ่งเข้าชนภูเขาน้ำแข็ง อพยพจากเรือเร็วเข้า เราจะทำยังไงดี
อืมเราต้องหาอะไรสักอย่าง ผีโร่นั่นไงไปเอามา
เออ เออโอเค อืด อืดยืดเออ ประตูจะช่วยเราได้ยังไง
ฉันหมายถึงเรือชูชีพไม่ใช่ประตู
เออ เออ ขอโทษที <laughs> เออดีเหมือนใหม่ เออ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  นั่งเลย เออเออ เออ โอ้ วัวฮะ
เราไม่มีไม้พาย
ไม่ต้องห่วงผมมีไอเดีย
ฮะ
เออ อืม
ไม่รู้มาก่อนเลยว่าคุณทำแบบนี้ได้
ผมก็เหมือนกัน
ว่ายไปที่เกาะเร็ว
รับทราบฮะ โอ้
อืมอืมไม่ชอบแบบนี้เลย
เออเอ้ยเออ เอาไป
ฮะ
โอ้ย
ฮะผีโร่
เออ โอ้เข้าใจ เฮ้ย
ก็คุณบอกให้เอาออกไปนี่
ฮะ
ฮะ พวกเขาอาจจะช่วยเราได้
หรือกินเรา
ว้า
ว้าว
ว เฮ้ย
เราสวยแล้ว
ฉันชอบจัง
อโลฮายินดีต้อนรับสู่ป่าของเรา
เออ
นั่งลงสิ
เออ
อืม
เออพวกเขาเอาคนแปลกหน้ามาต้มในหม้อ
ถ้าพูดอีกคำฉันจะจับคุณลงหม้อแน่
เออ เออ เออ
ฉันชอบแบบนี้จัง
นี่สำหรับคุณ
อืม อืมอร่อยจัง
ขอบคุณ
หวังว่าคงไม่ใช่ซุปลูกแพรนะ
แฮม
เออ เออ
คุณไม่รู้วิธีก่อกองไฟหรอ
เออ เออ ฮะเออเออ
นั่นอะไรน่ะ
หืม
อย่าไปที่นั่น พวกผู้ชายอยู่ตรงนั้น พวกเขาแย่มาก
ทำไมพวกเธอถึงคิดว่าผู้ชายแย่ล่ะ
ไปดูกัน หืม
โอ้
ถ้าพวกเขาจับเรากินล่ะ
เออ
กินนี่สิ
เอาเว้ย
ใช่พวกเราทำอาหารไม่ค่อยเก่งนะ
ทำไมพวกคุณไม่ไปอยู่รวมกับพวกผู้หญิงล่ะ
เราจะไม่เป็นเพื่อนกับพวกผู้หญิงหรอกนะ
อืมเราจะแนะนำให้พวกคุณรู้จักกันเอง อืม เฮ้เฮ้ เฮ้
พวกผู้ชาย
พวกผู้หญิง
ทำอะไรลงไปนะ
หยุด ขอลองชิมนี่ได้ไหม อืมอร่อย ต่อมาอุ่นสักหน่อย
บางทีเราน่าจะอยู่กับพวกเขานะ
เอาสิ
อืมอ๋อ
ฮะ
เออ
เรารอดแล้ว
บ๊ายบาย
ถึงบ้านสักที
อืม เออเออเออ เฮ้ย เออแต่เรากินป๊อปคอร์นไม่ได้เนี่ยสิ
ฉันคิดออกแล้ว เหมือนที่เกาะเลย
เร่ได้เวลาปาร์ตี้ อืม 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 ไงพวก โอ้ โอเค เฮ้ยทำไมฉันถึงไม่มีเพื่อนนะ วะ ว้าว ร้านเกมใหม่ ว้าว เออ เอาเอา อืมอะไรน่ะ
มันคือเกมประหลาด ที่จะเปลี่ยนชีวิตของเธอ
อืม เอ๊ะ ได้เวลาเล่นแล้ว เอ๊ะ เอ๊ะ เรียบร้อยฉันผ่านด่านสุดท้ายแล้ว โอ้โห
เออวิ่งพี่โรวิ่งโอ้ยโอ้โอ้ยเออ
เยี่ยมเปปเปอโรนี่
เออ
อืมอร่อย
เออ
อืมงำงำงำ
เออนายเป็นใครน่ะ
ฉันคือจีนี่ไง
เออแล้วตะเกียงวิเศษล่ะ
อืมเชยไปแล้ว อืม
โอ้ โอ้โอ้
เพื่อนนายเล่นจบเกมได้ขอพรมาสิ
เออเออ
อุ้ยนี่นะ
ฮะ
โอ้ย
เฮ้ย ฉันอยากจะเป็นคนดังที่สุด
ได้เลยเพื่อนฉันจะทำให้นายเป็นซูเปอร์สตาร์
เออ อืม
อืม
เออ เออเออเออเฮ้ย
อืม
อืมเออไม่มีทาง
อืม
เออเยี่ยม
เราต้องมีพาหนะเท่ๆสมบูรณ์แบบ
เอาจริงเหรือเนี่ย ยูฮู เออ เออ เฮ้ย เฮ้ยโอ้ย
เฮ้ย
เออขอโทษนะ
นายจะต้องเสียใจ
เออ
กลับมานี่แล้วนะ เฮ้ย เฮ้ยเจ้าโน้ตอยู่ไหนแล้ว
จีนี่ช่วยฉันด้วย
อ่า
เฮ้ย
เออโอ้
เออ เออ อืมโอ้ อ่า
เพื่อนได้เวลาลงมือแล้ว
ใช่ ถึงเวลาลงมือแล้ว
ฮะ
เฮ้ย เฮ้ย เออ
โอ้
อืม
อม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 ฮะ
เฮ้ย
อืม ฮะ ฮะ
อืม อืม อืมโอ้
อืม
อืม อืดอืดเอื้อ โอ้ เฮ้ อ่า นี่ อืม ฉันได้เป็นเพื่อนกับลิซ่าแล้ว
เก่งมาก
แต่พรุ่งนี้เราจะไปเดทกัน
เยี่ยมเลยทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว
โอ้ โอ้ ไม่ ไม่ อืม ฮะ เออเออ เออ
อืม
เออลิซ่าไม่มีทางรักเด็กเนิร์ดแน่ ฮะ
ปล่อยฉันนะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ฉันจะช่วยเธอเองลิซ่าเอ้ยเอ้ยเว้ย เฮ้ย เออเออ
อืม
เออ อืมจงเชื่อมั่นในตัวเองบายบาย